60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการพช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 กับดิฉันดีเจจอมแจมสาวิตรีอุดมพันธ์คนเดิมพร้อมสาระดีๆแล้วก็ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะท่านสมคิดจันทมฤกมาพูดถึงเรื่องการจัดงานศิลปาชีพ ประทีปไทยOTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีปี 2565 ค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะได้ทราบข่าวค่ะท่านค่ะว่ากรมการพัฒนาชุมชนนะคะจะมีการจัดงานศิลปาชีพ
ครับ
ประทีปไทยOTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีขึ้นความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ความสำคัญของการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณนะครับในการจัดงาน OTOP นะครับ ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะจัดกันในช่วงวันที่ 12 สิงหาคมถึง 20 สิงหาคม
ค่ะ
ใช้เวลา 9 วัน
9วันด้วยกันค่ะ
ครับ ที่ Impact เมืองทองธานี แต่ก่อนอื่นผมจะขอนำเรียนถึงความเป็นมานะครับ วัตถุประสงค์แล้วก็ความสำคัญนะครับ โดยสรุปดังต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของความเป็นมานะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาของคนไทยครับ
ค่ะ
โดยทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
อือฮึ
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้น เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม
ค่ะ
ปี 2519 ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ ศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยนะครับ
อืม
ทำการส่งเสริมอาชีพ
ค่ะ
รายได้ให้กับราษฎร อีกทั้งยังมีพระประสงค์ ในการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยให้คงอยู่สืบไป
ค่ะ
ซึ่งต่อมาหน่วยงานต่างๆนะครับ ทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายต่างๆ ก็ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริเนี่ยครับ ไปขยายผลในการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ
ค่ะ
ให้กับประชาชนอย่างกว้างขวาง ซึ่งรวมถึงโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP
อืม
ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ สืบเนื่องมาจากการส่งเสริม
ค่ะ
อาชีพของพระองค์ท่านเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยในการอนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยนะครับ
ค่ะ
ในการส่งเสริมอาชีพ
อืม
และการดำเนินการโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ตลอดจนเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆ
ค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพ
อื
และผู้ผลิตผู้ประกอบการ
ม
OTOP
ค่ะ
รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยจึงมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนครับ
อืมค่ะ
ซึ่งรับผิดชอบในการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ดำเนินการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า
อืม ค่ะ
โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะครับ รวมทั้งจำหน่ายสินค้าจากมูลนิธิ
ค่ะ
ส่งเสริมศิลปาชีพควบคู่กันไปด้วย ภายใต้ชื่อโครงการที่ว่าศิลปาชีพ ประทีปไทย
ค่ะ
OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี โครงการนี้นะครับเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ ปี 2555 แล้วครับ
อืมค่ะ
จนถึงปัจจุบันก็ 10 ปีเต็มนะครับ
ค่ะ
เข้าสู่เข้าปีที่ 11 แล้วนะครับ อันนี้คือความเป็นมาที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ มี 6 ประการครับ ในประการแรกก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ค่ะ
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประการที่2ครับก็เพื่อจัดแสดงเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์และจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานศิลปาชีพ
ค่ะ
ประการที่3ครับก็คือเพื่อจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP
ค่ะ
4ก็คือเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์
อืม
OTOP นะครับให้กับ ชุมชนมีรายได้นะครับ
อืมค่ะ
ประการถัดไปก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ และประการสุดท้ายครับ เพื่อสร้างการเรียนรู้แนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP
ค่ะค่ะท่าน
ให้มีความสอดคล้องกับตลาด
ค่ะ
สอดคล้องกับกลุ่ม ลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ทั้งกรุงเทพเองแล้วก็ปริมณฑลนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับความสำคัญนะครับ การจัดงานครั้งนี้
ค่ะ
วัตถุประสงค์สำคัญอันหนึ่งก็คืออันดับแรกก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์นะครับทรงห่วงใย
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือราษฎรให้มีอาชีพเสริม เป็นการเพิ่มพูนรายได้อย่างกว้างขวาง
ค่ะ
ออกไปในแขนงต่างๆเยอะมากนะครับ อันเป็นที่มาของโครงการศิลปาชีพและก็มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
อืม ค่ะ
โดยในการจัดแสดงครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดแสดงเพื่อเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์งานศิลปาชีพ ให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ที่ทรงมีต่อการอนุรักษ์ และส่งเสริมศิลปะ ฝีมือของคนไทยนะครับให้คนไทยและคนทั้งโลกได้
อืมค่ะ
ชื่นชมครับ
ค่ะ
แล้วก็การจำหน่าย สินค้าผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็จะเป็นโครงการที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก
อืม
ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็
ค่ะ
สร้างงานให้กับฐานรากครับอันนี้คือในเรื่องของความสำคัญของโครงการนี้นะครับ
ความสำคัญของการจัดงานโครงการนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าใน การจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีกิจกรรมที่เป็นพิเศษแล้วก็ไฮไลท์ด้วย
ครับ
มีอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับสำหรับการจัดงานครั้งนี้ครับ มีกิจกรรมที่เราจะนำเสนอทุกท่านก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ทั้งหมด 60,000 ตารางเมตรเนี่ย
ค่ะ
มีบูธที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยมากกว่า 2,000 บูธนะครับ
โอ้โฮ
ในช่วงที่ผมนำเรียนไปแล้วก็คือ 12 ถึง 20 สิงหาคมตั้งแต่
20 ค่ะ
10 โมงเช้าไปจนกระทั่ง
ค่ะ
3 ทุ่มนะครับณ
ค่ะ
อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม
ค่ะ
Impact เมืองทองธานี ซึ่งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำคัญที่ผมจะได้นำเสนอบางส่วนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ท่านต้องไปดูด้วยตัวเองเขาจะมี
โอ้ใช่แล้วค่ะ
เยอะมากๆเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็เป็นเรื่องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันนี้เป็นกรอบใหญ่
ค่ะ
ก่อนเดินเข้าไปในงานเนี่ยเราจะเห็นการจัดนิทรรศการนะครับ
อืม
พอเข้าไปในงานครับเข้าไปในงานนี่เยอะมากนะครับแต่ว่าจะนำเรียนเบื้องต้นก่อน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพก็คือ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่อยากจะแนะนำเลยก็คือมี2ส่วนครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกก็คือศิลปิน OTOP ครับ
อืม
ตรงนี้เป็นการจัดแสดงและก็จำหน่าย ผลงานของศิลปิน OTOP
ค่ะ
จำนวน 50 ราย
50รายด้วยกันอา
ครับใช่ครับ ที่ผลิตภัณฑ์เขามีความโดดเด่น สวยงาม
ค่ะ
วิจิตรการตามาก
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่ให้เห็นถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนไทยเลยครับ
อื
ฝีมือเชิงช่างแล้วก็
ม
งานศิลป์ชั้นยอดนะครับจะมาจัดแสดง
ค่ะ
ทุกภูมิภาคนะครับเอามาให้ท่านได้ดูอันนี้คือเป็นส่วนที่เราจะเรียกว่าศิลปิน
ค่ะ
OTOP ครับ
ค่ะ
ส่วนที่2ที่เป็นไฮไลท์ที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือ ส่วนที่เราเรียกว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก
อืมค่ะ
เป็นการจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายผ้าไทยครับเพื่อ
ค่ะ
ร่วมเชิดชูคุณค่าของผ้าไทย
ค่ะ
อันเป็นหนึ่งในงานหัตถศิลป์อันล้ำค่าที่สามารถสร้างรายได้สู่ชุมชนได้อย่างมหาศาลเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะทำให้ เศรษฐกิจเติบโตนะฮะ
เติบโตขึ้นอา
นอกจากนี้ในโซนนี้ครับ
ค่ะ
จะมีโซนที่เรียกว่า First Lady ด้วยฮะ
อืม First Lady ค่ะ
เป็นโซนที่ เอาใจผู้หญิง
เอาใจผู้หญิงค่ะ
โดยเฉพาะเข้าไปก็จะ สามารถที่ลองเสื้อได้
ค่ะ
มีตู้ให้ลองเสื้อด้วยนะครับ
โอ้ว้าว
สามารถที่จะดำเนินการได้
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับมีกิจกรรมที่อยากจะนำเสนอให้เห็นเช่นในเรื่องของ
อืม
การแสดงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ค่ะ
ท่านจะได้เห็นฝีมือของทางมูลนิธิ
ค่ะ
ส่งเสริมศิลปาชีพในการที่ จะนำสินค้าต่างๆมาแสดงเยอะแยะเลยนะครับสวยงามมาก
ค่ะ อืม
ในส่วนที่ 2 ก็เป็นการจัดแสดงและการจำหน่าย OTOP ครับ
ค่ะ
5 ประเภทนะครับ
5 ประเภทด้วยกันอา
2,000 ร้านค้า
ค่ะ
แล้วก็มี ใน 2,000 ร้านค้านี่นะครับ จะมี OTOP ชวนชิม
โอ้มีชวนชิมด้วยค่ะ
ครับมีอาหารมีเครื่องดื่มมีผักผลไม้นะครับ
ค่ะ
ถัดไปก็จะเป็นการจัดแสดง การจำหน่ายสินค้าที่เราเรียกว่า OTOP KBO จาก 76 จังหวัด
อืมค่ะ
OTOP KBO หมายถึงอะไร หมายถึงว่า
ค่ะ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เอาองค์ความรู้นะครับ ก็คือเอาองค์ความรู้เนี่ยไปพัฒนาให้สินค้ามีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
อืมค่ะ
ก็เลยเรียกว่าเป็น OTOP KBO หรือ OTOP Knowledge Based OTOP นะครับ
ค่ะ
จะได้เห็นถึงวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของสินค้าใช่ครับ
ของสินค้า OTOP ของเรานะคะ
อีกบูธหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการจัดแสดง OTOP ในรูปแบบของ OTOP Trader
อื
OTOP Trader คือใครก็คือผู้ประกอบการภาคเอกชน
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่เขา มีความเข้มแข็งแล้วก็จะมีเครือข่ายในการบูรณาการของเขาเอง
ค่ะค่ะท่าน
ตรงนี้จะเป็นภาคส่วนต่างๆ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็นการให้บริการประชาชน
ค่ะ
มีจุดบริการ Wi-Fi จุดบริการธนาคารไปรษณีย์
อืม
จุดนั่งพักผ่อนแบบสบายๆก็มีนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการขายก็มีที่สำคัญก็คือทุกๆวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีการ จับฉลากลุ้นคูปอง
ว้าว
มูลค่า 1,000 บาทเนี่ยวันละ
ค่ะ
12 รางวัลเพียงท่านซื้อสินค้าครบ
ค่ะ
500 บาท
ค่ะ
ก็จะได้คูปองขึ้นมานะครับ
ลุ้นรับ <chuckles>
ท่านก็เขียนคูปอง แล้วก็วันสุดท้ายครับ
ค่ะ
ก็คือวันที่ 20 เนี่ยก็จะมีการลุ้นรับทองคำ
ว้าว
7 รางวัลนะครับ กิจกรรมอีกอันนึงที่อยากจะได้นำเรียนก็คือกิจกรรมบนเวทีกลางครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง
ค่ะ
อาทิเช่นนะครับ
ค่ะ
ลำไยไหทองคำ
เย้จะได้พบกับลำไยไหทองคำด้วย
ครับ ท่านจะไปเจอตัวจริงของลำไยไหทองคำเก่งทัชยะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มีความเชื่อมีความเก่งในเรื่องการแสดงโขน
โขนอาใช่ค่ะ
นะฮะ รวมทั้งรุ่งสุริยาเนี่ยครับเป็นนักร้อง
ค่ะ
ลูกทุ่งนะครับชื่อดังครับอันนี้คือจะเป็นภาพรวมๆนะครับแต่ว่าคงจะเล่าไม่หมด
ค่ะ ต้องมาดูเอง
อยากจะต้องไปเองไปชมเองวันเดียวก็น่าจะไม่พอด้วยครับ
นะคะ ไม่พอค่ะหนูว่า
ต้องไปเดินอยู่บ่อยๆ
<chuckles>
ไปเดินสัก3 ครั้ง4 ครั้งนะอาจจะได้ครบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
ไปทุกวันได้เลยนะคะตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 20 สิงหาคมนี้ที่ Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีแล้วท่านคะ
ครับ
ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเรามีความคาดหวังหรือเป้าหมายในการจัดงานยังไงบ้าง
ครับความคาดหวัง
ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อผู้ประกอบการเนี่ยเขาเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ เด่นๆนะครับอาหารดีๆเครื่องดื่มต่างๆมาเนี่ยเราก็คาดหวังว่า
ค่ะ
ส่วนสำคัญก็คือจะได้มีการจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ
อืมค่ะ
ก็มีความตั้งเป้าไว้นะครับว่าใน 9 วันเนี่ยเราน่าจะได้รับ
ค่ะ
ยอดการขายเพื่อให้เงินสะพัดเนี่ยไม่ต่ำกว่า500 ล้านบาทครับซึ่ง 500 ล้านบาทเนี่ย
อืม
เป็นเงินที่ ตรงไปถึงประชาชนตรงไปถึงผู้ประกอบการแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะไปถึงเศรษฐกิจฐานรากจริงๆนะครับ
เทศฐานรากอืม
ในการจัดงานครั้งนี้ ทุกๆท่านนะครับมีส่วนสำคัญ
ค่ะ
ที่จะไปช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
นะแล้วก็ 12 ถึง 20 เนี่ยเป็นการจัดงาน 9 วันอาจจะมีวิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือ
ค่ะ ในวันที่เท่าไหร่คะท่าน
วันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่
15 สิงหาคม
15 สิงหาคม
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือเป็นกรอบภาพรวมๆของการจัดงานที่มีเป้าหมายแล้วก็วิธีการจัดงานนะครับ
ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะก็มีส่วนช่วยในการส่งเสริมในเรื่องของช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการทุกประเภทเลย
ครับ
นะคะค่ะค่ะท่านคะ
สิ่งที่อยากจะนำเรียนเพิ่มเติมมานะครับว่าตัวที่สำคัญก็คือการจัดงานครั้งนี้เราได้มีการเตรียมมาตรการต่างๆไว้
ค่ะ
มากเพียงพอนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย
ใช่ยังคงอยู่
ก็ยัง มีอยู่
อืม
เรา มีการเข้มงวดนะครับกับผู้ประกอบการที่นำสินค้ามาขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องมีการฉีดวัคซีน มีการตรวจ ATK นะครับ
ค่ะท่าน
สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับก็จะต้องดูแลระมัดระวังตัวเอง
อืมใช่แล้ว
ด้วย ดูแลระมัดระวังตัวเองที่จะ ไม่ เข้าไปใกล้ชิดจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
รักษาระยะห่างสวมหน้ากากนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
หรือว่าล้างทำความสะอาดด้วยสบู่บ่อยๆนะครับก็จะช่วยป้องกันตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการเองทางผู้รับผิดชอบเองก็จะมีการทำความสะอาดตลอดเวลานะครับ
ตลอดเวลาทุกวันเลย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็
ครับ
มี การวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะก่อนเข้างานด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เราทุกคนต้องคนที่ไปร่วมงานหรือมาเที่ยวช็อปงานนะคะก็สวมแมสสวมหน้ากากตลอดเวลาด้วยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างตามมาตรการนะคะนี่คือมาตรการที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
ครับ ครับ
ได้มีมาตรการตรงนี้ในการจัดงานเกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะท่านเนาะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะ 2,000 ก
บูธนะครับ
ว่าบูธนะคะนับได้ว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่มันจะสร้างรายได้ให้กับ เศรษฐกิจฐานราก
ใช่ครับ
จริงๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายค่ะอยากจะฝากให้ท่านเนี้ยเชิญชวนพี่น้องนะคะที่กำลังฟังรายการพชพบประชาชนในวันนี้ค่ะมาอุดหนุนสินค้าภายในงานศิลปาชีพของเราด้วยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับก่อนจะฝากทิ้งท้ายผมขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
โครงการศิลปาชีพ ประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นงานประจำปี
ค่ะ
ที่เรารู้จักกัน
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งก็มีหนึ่งครั้งนะฮะ OTOP ศิลปาชีพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานรักษานะครับแล้วก็ต่อยอด
ค่ะ
ภูมิปัญญาที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ได้พระทานไว้ว่าให้นำภูมิปัญญา มาเพื่อที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ มีคุณภาพมากขึ้นนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของผ้านะครับผมขออนุญาตขยายความเรื่องของผ้าเนี่ย
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งพระองค์มี ทรงเชี่ยวชาญในเรื่องของผ้านะครับ
อืมค่ะ
ได้ สืบสานรักษาต่อยอดนะครับด้วยการพัฒนา
ค่ะ
ผ้าลาย พระราชทาน
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่ง ลายใหม่ที่พระราชทานก็คือลายผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญานะครับเป็น
ค่ะ
ตามแนวพระดำริ เพื่อที่จะดำเนินให้โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกเนี่ยนะครับ ให้มีความรู้จักทั่วๆไปแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่เขา
ค่ะ
มีอาชีพในการทอผ้านะครับทอผ้าใช้สีธรรมชาติ
ในการทอผ้าใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ตามที่พระองค์ได้ทรงสนับสนุนนะครับออกแบบเนี่ยก็ทำให้เป็นการเพิ่มช่องทางในการตลาด
ค่ะ
รวมทั้งตลาดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ก็ สุดท้ายนะครับก็จะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ได้เข้าไป เที่ยวไปชมงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อัตลักษณ์ของคนไทยฝีมือของคนไทย
<chuckles>
รวมทั้งอะไรอ่ะพวกทั้งอาหารการกินการแสดงต่างๆเนี่ยเป็นของคนไทยที่
ทั้งหมดเลยนะคะโอ้โฮ ค่ะ
ล้วนแล้วแต่เกิดจาก
ฝีมือคนไทยด้วย
ฝีมือของคนไทยแล้วก็จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้ว
ได้มามีส่วนสำคัญในการผลักดัน
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปร่วมภาคภูมิใจ กันนะครับไปเยี่ยมชมกับ OTOP ซึ่งผมเชื่อว่ามีแฟนพันธุ์แท้
ใช่แล้ว <chuckles>
หลายคนรู้จักเลยว่า คนนี้จะมีความดังในเรื่องอะไรเด่นในเรื่องอะไรเพราะมากันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไปที่เดียวเจอทั่วประเทศเลย
จริงๆ ค่ะเจอทั่วประเทศเลยซึ่งแฟนพันธุ์แท้
ใช่ฮะ
OTOP ห้ามพลาดเลยนะคะ
ใช่ครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับแล้วก็เชิญชวน รุ่นลูกรุ่นหลานไปด้วย
มาดูกระบวนการเนาะ
เขาจะได้เห็นใช่ครับ
ค่ะเห็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ความเป็นไทยของเราในงาน
ครับ
ศิลปาชีพ ประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนี้นะคะ
ครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนเลยนะครับ
ค่ะ
ไปได้ทุกวันนะครับ
ใช่
ไปได้ทุกวันไม่ใช่
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะท่าน
วันที่12 สิงหาคมนะครับถึง 20 สิงหาคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเนี่ย
ค่ะ
ไปได้ตลอด ที่จอดรถก็สบายสะดวกสบาย
เยอะมาก
กว้างขวางใช่ครับแล้วก็พื้นที่กว้างขวางการดูแล
ค่ะ ค่ะ
การรักษาความปลอดภัยทั้งปลอดภัยเรื่องชีวิตทรัพย์สินนะครับปลอดภัยเรื่องโควิดก็มีมาตรการที่ชัดเจนเข้มข้นนะครับท่านไปได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสก็ไปทักทายกันนะครับให้กำลังใจกับผู้ประกอบการเขานะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ค่ะ
ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับได้รับทราบทั่วกัน แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน ในการสร้างโอกาส
ค่ะ
สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องผู้ผลิตผู้ประกอบการครับ
ค่ะโอ้โหชื่นใจจริงๆค่ะในการจัดงานครั้งนี้นะคะอย่างที่ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะท่านสมคิดจันทมฤกนะคะได้พูดคุยกับพวกเรานะคะว่าการจัดงานOTOP นะคะคือภายใต้ชื่องานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนี้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีกิจกรรมนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้งที่เช่นนะคะการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติก็การแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP นะคะ 3-5 ดาวนะคะแล้วก็การจัดนิทรรศการจากหน่วยงานภาคีด้วยนะคะมาร่วมกันนะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าและการบริการด้วยทั้งมีถ้าใครที่จับจ่ายซื้ออุดหนุนเยอะเรามี
ครับ
บริการจัดส่งให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็มีไฮไลท์ด้วยนะคะในโซนของศิลปิน OTOP นะคะแล้วก็ในโซนของผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะแล้วก็มีเห็นว่ามีตลาดกลางนะคะของเส้นไหมและเส้นใยธรรมชาติมาจัดที่งานนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือเป็นกิจกรรมที่มาดูว่านวัตกรรมนะคะความเป็นการพัฒนาของ OTOP ของเราเนี้ยภายใต้นำนวัตกรรมมาเนี้ยในรูปแบบของ KBO เนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็โอ้โหกิจกรรมมากมายเลยยังกล่าวไม่หมดเลยเพราะนั้นก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่กำลังฟังรายการอยู่ณตอนนี้นะคะไปอุดหนุนสินค้า
ครับ
OTOP นะคะระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 สิงหาคม 2565 นะคะที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 1-3 นะคะที่งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะท่านสมคิดจันทบฤกษ์มากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะท่านค่ะเราสองคนนะคะก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
มากกว่าคำว่าภูมิปัญญา มากกว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์ มากกว่ามรดกทางศิลปะและวัฒนธรรม กับงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี 12-20 สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีค่ะ
จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
ไอดินกลิ่นฟางยังจำฝังใจ ถึงแม้ตัวไกลแสนไกล หัวใจก็ยัง อยู่ทุ่ง อยู่กรุงสู้งานหวังทางบ้านมีเงินคำจุน ทำงานหัวใจว่าวุ่น เบื่อกรุงอยากคืนบ้านนา ไอดินกลิ่นฟางเฝ้าตามย้ำเตือนตอกย้ำมิให้ลืมเลือนคอยเตือนให้หวนคืนทุ่ง อยู่กรุงเพื่องานหรือคืนบ้านสร้างฝันทิ้งกรุง ใครครวญทบทวน จึงมุ่งคืนทุ่งผดุงบ้านนา มนโคกน้องนา นำพาให้เป็นพี่น้อง ผูกพันปรองดอง ร้อยใจร่วมกันฝันฝ่า ร่วมอุดม การสร้างความหวังได้โคกน้องนา ประยุกต์ศาสตร์พระราชา รวมน้ำใจมาต่อเติมสร้างสรรค์ ให้ดินกลิ่นฟางกลางโคกน้องนา สวรรค์กลางดงพงป่า บ้านนาก็พลัน สดชื่น มนโคกน้องนาดินน้ำคนป่าสุขสันต์ยั่งยืนมองใครล้วนดูสดชื่น ยั่งยืนด้วยโคกน้องนา มนโคกน้องนา นำพาให้เป็นพี่น้อง ผูกพันปรองดอง ร้อยใจร่วมกันฝัน ฝ่า ร่วมอุดมการณ์สร้างความหวังได้โคกน้องนา ประยุกต์ศาสตร์พระราชา รวมน้ำใจมาต่อเติมสร้างสรรค์ ให้ดินกลิ่นฟางกลางโคกน้องนา สวรรค์กลางดงพงป่า บ้านนาก็พลัน สดชื่น มนโคกน้องนาดินน้ำคนป่าสุขสันต์ยั่งยืนมองใครล้วนดูสดชื่น ยั่งยืนด้วยโคกน้องนา